สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามา อันนี้เนาะอัน มื้อนี้อัน วันเกิดของข่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันอายุกะหกสิบห้าปี เอ้ยห้าห้าสิบหกปีอะพี่น้อง แล้วก็ ก็สิมาเว้าเรื่อง สามีซื้ออัน อันของให้วันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เคยได้เอาออกมาจักเทื่อบ่เคยได้เอามาลงจักเทื่อดอก แต่เว้าถึงว่าข่อยก็ ดีใจตอนนี้ข่อยก็ ห้าสิบหกปีเต็มๆมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะข่อยก็เลยว่าอั่น พ่อใหญ่เลาสะใภ้เมียเลาเนาะพี่น้องเนาะ เลาสะใภ้เมียเลาว่า อัน วันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เลยได้มานะข่อยก็ ขอบคุณหลายๆสามีซื้อของขวัญให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องก็เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คนเฮาคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะก็ บ่เคยได้ ใช้ได้หยังกะก็ได้ใช้จั่งซี้นะก็เลยแบบว่าโอ๊ยวันเกิดมื้อนี้ครบรอบอัน ห้าสิบหกปีเนาะพี่น้องก็เว้ายากยากห้าสิบหกเออเอาไปฝากธนาคารไว้สักครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเหลือนั่นก็เอามาใช้ ใช้ก็ ใช้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องอันมื้อนี้ก็ลมๆเพราะว่าข่อยอันถ่ายอยู่นอกบ้านนะพี่น้องบ่ได้ถ่ายอยู่ในบ้านข่อยมักบรรยากาศนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะข่อยบ่ได้มักในบ้านเนาะนั่นล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณสามีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณอ่านผู้ฟังหรือว่าผู้ชมที่กดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ ให้ข้อยข้อยก็ขอบคุณหลายๆหลังจาก อัน วันเกิดข้อยข้อยก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่าอันใดที่ มันผิดมันพลาดหรืออะไรหยังก็ บอกข้อยแหน่ข้อยก็สิได้ปรับปรุงโตข้อยนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านี่มันก็ วันเกิดมันตรงกับวันเกิดอิหยังดีๆเราก็ต้องเฮ็ดให้มันเข้ากับตัวเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้อยก็เว้าบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องเด้อข้อยก็เว้าได้ส่ำนี่ล่ะ แต่ว่า <coughs> ก็เฮ็ดคลิปลงไปข้อยก็ อันใดที่บ่ถูกบ่ต้องก็บอกข้อยนำแหน่ข้อยบ่ได้เรียนหนังสือพี่น้องแต่ว่าอั่น คอมเมนต์คอมหยังมาจั่งซี้ข้อยก็ ก็สิกดหัวใจให้เด้อพี่น้องเด้อซับสกงซับสไครบ์ก็ขอบคุณหลายๆนะในตอนนี้หมดซุผู้ซุคนที่เข้ามา ซับสไครบ์ ในช่องข้อยเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็ ประมาณนี้ล่ะค่ะบ่ได้มีอิหยังหลายดอกเพราะว่าเว้าบ่ค่อยเก่งแต่ก็เว้าได้อยู่แต่หั้นบ่ทันได้เก่งแต่ว่า อายกล้องบ่ บ่อายจากกล้องเพราะว่าเจ้าของมัก มัก ถ่ายรูปมักหยังทุกๆอย่างนะพี่น้องข้อยบ่ได้อายกล้องเลยนั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดอิหยังเราก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็สิอันนั้นโอ้ยลมพัดอันกระเป๋าก็ ตกพี่น้องกระเป๋าว่าซั่นยังบ่ทันได้รู้เลยว่า สามีให้อิหยัง ตอนนี้เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสามีซื้ออีหยังให้เป็นของขวัญเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เนี่ย อัน ยี่ห้ออันโปกะลีเนาะพี่น้องเนาะ โปกะลีอ่า อันเพิ่นซื้อสองสองอันข้อยก็บ่ฮู้ว่าอีหยังทั้งสองอันเนาะพี่น้องเนาะ อันเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดพร้อมกันว่ามันสิเป็นอีหยัง เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิเดี๋ยวออกได้บัดนี้ เอาออกมา เอาออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บออกมาแล้วโอ้อีหยังเนาะเนี่ยเนาะ อันนี้เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวอันลมพัดหนี้ อันลมสิพัดถุงนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาออกมาวางไว้เลยสองถุงพร้อมกันโอ้ อีหยังเนาะพี่น้องทั้งสองอันเลย เอ้ยเดี๋ยวข่อยสิเอาอันนี้ลงอีกจังหน่อยมันบ่เห็นกระเป๋าเนาะพี่น้องเนาะพูดน่ะบอกพี่น้องแล้วว่าเป็นกระเป๋าโอ้ย เจ้าก็ได้ไม่ไง <laughs> จังสิละคนมันบ่เคยเนาะพี่น้องเนาะ กะสิประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นอีกจังหน่อยก็เนาะมันอันนั้นโพดเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาขึ้นอีกจังหน่อย อืมนี่ละ ประมาณนี้ละจ้ะ เออ เนี่ย บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะป๊าด พ่อใหญ่เอ้ย คือคักแต่เจ้า เบิ่งที่ละพี่น้อง โอ้ ขอบคุณขอบคุณ สามี ซื้อกระเป๋าให้เมียโอ้ย กระเป๋าอีหยังล่ะพี่น้องปูกะลี่ปูกะเลอบ่ ข้อยก็บ่รู้ว่ามันซื้อมันข่อยอ่านออกหรือเปล่า โอ้สีเขียวนำพี่น้องสีเขียวนำ สองอันพี่น้อง โอ้อันนี้สงสัยแบบว่า ไปงานนิดๆหน่อยๆใส่แต่กระเป๋าเงินกับอัน โทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะก็ว่า อันนี้ก็ แค่รีได้หลายเติบโอ้ย คือดีแต่ว่าพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ยสามีเอ้ย ที่ให้เมียได้ใช้ก็ก็บ่เคยได้ฮู้ดอกว่าเป็นเป็นอียี่ห้ออีหยังนะพี่น้องประมาณนี้ นะประมาณนี้ล่ะค่ะ โอ้ยงาม เดี๋ยวเราลองมาหิวเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หิวเบิ่ง หิวเบิ่งหิวเบิ่งโอ้ เขาก็เจ้าของดีตลอดพี่น้อง <laughs> ตายตาย พ่อใหญ่แต่มันเราเฮ็ดคัก เอออะ เอาซื้อให้ก็เอาตัวเนาะพี่น้องเนาะจักยี่ห้อหยังเราก็บ่ฮู้ดอกว่ายี่ห้ออีเหอน่ะก็ใส่แต่ร้อยเก้าเก้าเนาะ ก็สิมาได้ใส่จังซี่ก็บ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวหันกล้องมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะโทษหลายๆย่ายย่ายเจ้า นี่เนี่ยประมาณนี้ละจ้ะ เนี่ย เข้าท่าอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ไปหันมานี่ก็เอาไปแบบบางๆเนาะพี่น้องใส่โทรศัพท์กับเงินเท่านั้นตัวอันนี้ก็สิใส่บัตรใส่หยังได้แหน่จักหน่อย แบบว่า โอ้เข้าท่าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย อันนี้มันก็สิเป็นแบบว่า เฮาอั่นหิ้วก็ได้นะพี่น้องหิ้ว หิ้วเอาสายลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อืม ประมาณนี้ล่ะจ้ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะ